ฮัลโหล สวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับจอยอีกแล้วช่อง Joy Ca นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแกะกล่องนะคะ แบรนด์ Zara นั่นเองนะคะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สี่แล้วนะคะ ที่จอยมาแกะให้ดูเนาะว่าจอยเลือกซื้ออะไรทางออนไลน์ช่วงซัมเมอร์ที่เขาเซลล์นะคะ เพื่อเอามาขายในร้าน eBay แล้วก็ Poshmark ของจอยนั่นเองนะคะ ก็สินค้าทั้งหมดที่จอยเลือกซื้อไปนะคะ เออจอยจ่ายเงินไปทั้งไหมทั้งหมดนะคะ ประมาณ เก้าหมื่น บาทนะคะ ก็ไปย้อนดูได้ว่าจอยเลือกซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ก็นี่เป็นยอดเงินทั้งหมดที่จอยจ่ายไปสินค้าก็อยู่ราวๆประมาณสัก สองร้อย หรือ สองร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ ที่จอยเลือกซื้อเนาะโอเคเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเลือกซื้ออะไรมาบ้างมากล่องแรกนะคะ มาดูกัน เวลาของมาจอยพยายามอยากจะรีบแกะให้ดูเนาะเพราะว่าถ้าสินค้ามีตำหนิอะค่ะจอยต้องรีบเอาไปคืนเขานั่นเองนะคะ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมจอยต้องแบบกระจายกระจายเออกระจายเป็นหลายคลิปเนาะเพราะของมาปุ๊บก็แกะให้ดูเลยนะอ่ะโอเคพอแกะออกมาของข้างในจะเป็นประมาณนี้ค่ะเขาจะไม่ได้ใส่ถุงแยกมาเนาะเขาก็จะพับพับพับลงมาแล้วก็เป็นแค่กระดาษแล้วก็ติดสติกเกอร์มาโอเค มาดูกันว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ อันนี้เป็นทรงกางเกง อ๋อลืมบอกราคาที่จอยจ่ายไปเนาะส่วนมากเนี่ยมีทั้ง เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า เก้าเหรียญเก้าสิบเก้า แล้วก็ สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ส่วนมากกางเกงซะส่วนใหญ่จะเป็น สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้า เหมือนอันเนี้ยอันเนี้ยเป็น สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ อันนี้เป็นลาย polka dot กางเกงทรงขาสั้นเนาะป้ายมา สี่สิบเก้า เหรียญ บอกไว้เลยถ้าใครขายพวกลาย polka dot แบบเนี้ยขายได้จอยเคยขายแบบเป็นรุ่นเก่าด้วยนะ แต่ว่าเป็นของใหม่พร้อมป้ายเนาะก่อนหน้านี้จอยเคยซื้อที่ ที เจ Maxx กับ Marshalls แล้วเพิ่งจะมีแบบซัมเมอร์เนี่ยครั้งแรกที่จอยมาเลือกซื้อในร้านค้าเพื่อเอามาขาย ตัวนั้นจอยได้มาน่าจะ สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้า จอยขายไปอยู่ที่ สี่สิบ เหรียญนะคะ จะเป็นโทนสีขาวกับสีแดง ถ้าใครเจอก็ลองเลือกซื้อเอามาขายแล้วกัน ต่อมามาตัวนี้ ตัวนี้จอยได้มาสองตัว ได้สั่งไปสองตัว ตัวแรกที่เคยได้มาเขาลืมใส่เข็มขัดเอามาให้นะคะ จอยจะต้องเอาไปคืนเนาะมีอันเนี้ยได้เข็มขัดมา อันนี้เป็นไซส์ M ค่ะ ราคาป้ายอยู่ที่ ห้าสิบเก้า เหรียญ โทนสีขาวนะคะ ส่วนมากกางเกงที่จอยได้มาเนี่ย ก็จะเป็นโทนสีพื้นซะส่วนใหญ่นะคะ พวกผ้าลายๆกดไม่ทัน คนอื่นเขากดเร็วกว่าจอยนะคะ จอยกดไม่ทันเลยไม่ค่อยได้พวกผ้าลาย ส่วนมากได้เป็นผ้าสีพื้นนะคะ อันนี้เป็นไซส์ L แล้วก็กางเกงส่วนมากก็จะเป็นกางเกงสไตล์ทรงทำงานนะคะ แนะนำเวลาเลือกซื้อพยายามเลือกซื้อไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ เอ็กซ์ เอส ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยง แต่จอยถ้าชอบจริงๆ จอยก็เลือกซื้อมานะคะ อันนี้เป็นทรงกางเกงขายาวและสีขาวเนี่ยเราต้องระวังดีๆ เพราะว่าบางทีมันอาจจะเลอะ ถ้าแบบเจ้าหน้าที่เขาหยิบสินค้าที่อยู่ในร้านค้าเอามาให้เราอะค่ะ บางทีเราต้องระวังเนาะ เพราะถ้ามันเลอะเนี่ย ถ้าเลอะนิดหน่อยไม่เป็นไรจอยไม่คืน แต่ถ้าแบบมีตำหนิเยอะๆอะไรเงี้ยจอยต้องเอาไปคืนนะคะ เพราะว่ามันขายยากค่ะ เพราะว่าคนที่เขาซื้อของอะต่อให้ซื้อของออนไลน์อะถ้าสินค้ามีตำหนิอะเขาก็ไม่อยากซื้อหรอกค่ะเนาะก็พยายามดูดีๆแล้วกัน อันนี้จะเป็นโทนสีเบจนะคะ เป็นทรงกางเกง เป็นทรงขาตรงค่ะ ประมาณนี้ ตัวนี้ราคาป้ายอยู่ที่ สี่สิบเก้า เหรียญจอยขอโยนออกไปเนาะ ต่อมาเป็นผ้ายีน ผ้ายีนจอยก็เลือกซื้อเอามาขายเหมือนกันจอยว่าตัวนี้น่ารัก เนี่ยค่ะ ให้ดูลูกเล่น เห็นไหม เขามีแบบเป็นสายคาดมาแล้วก็ด้านหน้าเป็น เออทรงพีทแล้วก็มีกระเป๋าด้วย นี่ค่ะ แล้วปีนี้เขานิยมเป็นกางเกงทรงขาตรง ขากว้างแล้วก็ขาบานนะคะ ทรง skinny เนี่ยเขาไม่ได้ฮิตนะคะเนาะจอยก็เลือกซื้ออะไรที่แบบ มันเป็นอยู่ช่วงที่เขาฮิตนะคะ เราจะได้ขายได้นะคะ กางเกงยีน สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้า ต่อมาอันนี้ อันนี้เหมือนเคยแกะไปแล้วเลย ใช่ไหม คล้ายๆกัน เพราะจอยสั่งโทนสีเขียวอย่างเงี้ยได้มาประมาณแบบสักสี่ตัวหรือห้าตัวนะคะ ผ้าคล้ายๆผ้าลินินเลย ราคาป้าย ราคาป้ายอยู่ ห้าสิบเก้า เหรียญ และอันนี้เป็นไซส์ S นะคะ อย่างที่บอกจอยพยายามกดไซส์ใหญ่ ถ้าไซส์ใหญ่ไม่มีไซส์เล็กก็เอา ไซส์ S ยังยังพอโอเค เอ็กซ์ เอส นี่ถ้าไม่ชอบจริงก็คือไม่เอาเลย ต่อมาอันนี้กางเกง อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก ชอบนะดูสิเห็นปะใครมีเข็มขัดแบบเก๋ๆ อุ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ใส่เข็มขัด อันนี้เป็นตีจีบข้างหน้าค่ะ เห็นไหม แล้วก็เป็นโทนสีผ้ายีนนะคะ ผ้าสีโทนประมาณนี้ เนื้อผ้ายีนอ่ะมันจะเนื้อผ้าแข็งใช่ปะ แต่อันนี้เนื้อผ้าจะบางกว่า คำ keyword ที่เขาเรียกกันก็คือผ้า chambray เดี๋ยวจอยขึ้นคำ keyword ให้เนาะ เพราะว่าเวลาเราขายของอ่ะ ถ้าเรามีคำคำเรียก เราเรียกคำถูกอะค่ะ ลูกค้าจะได้เจอสินค้าของเราง่าย เราก็จะได้ขายได้เร็วขึ้นนั่นเอง ตัวนี้ ตัวนี้มา มาดูตัวนี้ เดี๋ยวจอยขอเอากล่องออกก่อนนะ ขออภัยนะคะ แม่ค้าต้องขอโยนนะคะ ไซส์สองเองอะเออ ไซส์สองเทียบเท่ากับไซส์ เอ็กซ์ เอส ค่ะ นะ ความอยากได้มาก ไซส์เล็กก็เอาอะค่ะ ราคาป้ายอยู่ที่ หกสิบเก้า เหรียญนะ ให้ดู ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบว่า เป็นเขาเรียกว่า ring อะค่ะ เนี่ยเห็นปะ ตกแต่งเป็นประมาณนี้ แล้วก็เป็นทรงขาตรงนะคะ โอเค ต่อมาเรามากล่องสองกัน กล่องที่สอง มีทั้งหมดสี่กล่องนะคะ เรามากล่องที่สองกัน อุ้ย งวดนี้น่าจะเป็นแบบว่าออเดอร์ใหญ่ส่งมา เฮ้ย น่ารัก น่ารัก เป็น Blazer ค่ะ นี่เป็นโทนสี เบจนะคะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ รู้แต่ว่าใน ในช็อปของเขาขาย หกสิบเก้า เหรียญจอยอะเพิ่งขายไปนะ ถ้าใครเอ่อย้อนกลับไปดูอะเป็นเอ่อไปช้อปปิ้งในช็อป อันนั้นเป็นคลิปแรกเลยแบรนด์ Zara แล้วจอยได้โทนสีชมพูมาเป็นผ้าลีนิน จอยไปซื้อมาสาเออยี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า จอยขายไปที่ แปดสิบ เหรียญ อันนั้นขายไปแล้วนะคะเนาะนี่อันนี้อันนี้เออหกสิบเก้า อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ เอส ถ้าเป็นไซส์ใหญ่อะจอยจะตั้งราคา เก้าสิบเก้า เนาะแต่อันนี้เดี๋ยวคิดดูก่อน ไม่ แปดสิบเก้า ก็ เก้าสิบเก้า เนี่ยแหละ แต่ว่าราคาในช็อปเขาขาย หกสิบเก้า เหรียญเนาะ จอยอยากจะให้เข้าใจว่าเวลาจอยเลือกซื้อมาขาย จอยก็จะตั้งราคาแบบ ใกล้เคียงกับเขาเนาะ บางทีก็อาจจะต่ำกว่าเขาหน่อยหรือว่าสูงกับเขา ถ้าเราไปได้เอ่อ ลักษณะของทรงเสื้อผ้าเนี่ย เป็นรุ่นที่บล็อกเกอร์เขาใส่กัน แล้วก็เป็นรุ่นที่แบบคนเขาตามหากันนะคะ เราจะขายได้ราคามากกว่าราคาในช็อปนะคะ อันนี้เป็นวิธีการขายในอเมริกาเนาะ ที่อื่นจอยไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เมืองไทยเป็นยังไง หรือประเทศอื่นเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าที่อเมริกานะเขาขายกันประมาณนี้นะคะ ถ้าขายในราคาถูกมันขายได้อยู่แล้วอะแต่ว่าจอยพยายามเราเป็นแม่ค้าเราก็อยากขายอะไรให้มันได้กำไรให้ได้มากที่สุดนะคะ ในการทำงานของจอยเนาะ อันนี้เป็นทรงกางเกงค่ะ นี่เป็นผ้าลายลายแล้วก็เป็นทรงเอวยางยืดนะคะ อันนี้ก็ขายประมาณ สามสิบเก้า นะคะ แต่มาวินี่น่ารัก อันนี้เป็นผ้าซาติน อันนี้เป็นผ้าซาตินค่ะ น่ารักดี เป็นทรงกางเกง ส่วนมากอะไรที่เป็นผ้าซาตินจอยเลือกที่จะซื้อเอามาขายเนาะ ต่อมาก็โปรงตัวนี้รู้สึกน่าจะเป็นตัวที่สองนะคะ ที่จอยได้มา ราคาป้ายอยู่ที่ แปดสิบเก้า เหรียญ ถ้าราคา แปดสิบเก้า เหรียญจอยน่าจะขายประมาณสัก ห้าสิบ หรือ หกสิบ นะคะ เป็นทรงกระโปรงมิดิ แล้วก็เป็นอย่างนี้ แต่เขาไม่มีผ้าซับในให้เนาะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นผ้าซาตินค่ะ อันนี้เป็นทรงกระโปรง โอ้แปลกกระโปรงเขาไม่มีผ้าซับในให้เลยสักตัว นี่ค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ เป็นผ้าซาติน แล้วก็เป็นทรงกระโปรงมิดิทรงสีเทา ต่อมาอันนี้เป็นกางเกงค่ะ กางเกงสไตล์ใส่ทำงานนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นโทนสีเทาไซส์ S ราคาอยู่ที่ แปดสิบเก้า เหรียญแน่ ราคาอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะคะ อ๋อ อันนี้เป็นผ้าวูไม่น่าล่ะก็ถึงแบบขายแพงหน่อย เพราะว่าเป็นผ้าวูนี่ค่ะ เป็นทรงประมาณนี้ ต่อมาอันนี้ อันนี้เป็นทรงกางเกง จอยเนี่ย เออพอเราสั่งของมาใช่ปะก็พยายามหารูปว่ามีรูปแบบพวกบล็อกเกอร์อะไรเขาใส่กันไหม จอยจำได้ตอนที่จอยไปช้อปปิ้งในร้านอะเจอผ้าลายนี้ แต่ว่าเป็น blazer แล้วแล้วเขายังไม่ได้ลดราคาเยอะ คือสำหรับจอยอะสามสิบห้าเหรียญเก้าสิบเก้าอะจอยมีความรู้สึกว่ามันแพง เพราะปกติจอยซื้อในร้าน ที เจ Maxx กับ Marshalls เนาะ เต็มที่อยู่ที่ สิบเก้าเหรียญเก้าสิบเก้า ถ้าใครติดตามจอยมา จอยจะแชร์ให้ดูตลอดว่าจอยเลือกซื้ออะไรเอามาขายใช่ปะ คือเราเคยซื้อได้ในราคาถูกอะแล้วเรามาซื้อในช็อปอะราคามันแพงแบบ เท่าตัวเลยอะค่ะ เพราะมันราคาแพงเท่าตัว แล้วราคาที่เราเอามาขายส่วนมากก็อยู่ เจ็ดสิบแปดสิบ อะไรเงี้ย จอยก็คิดว่าถ้าจอยลงทุนเยอะไปเราก็จะได้กำไรน้อยลงเนาะ ก็เลยไม่ได้เลือกซื้อหยิบมาค่ะ พอกลับมาบ้านมาทำการบ้านไง อย่างที่บอกมาเช็คว่าอินฟลูเอนเซอร์คนไหนเขาใส่กัน โอ้โหนะตอนนี้น่าเสียดายมากอะบอก คือถามตัวเองทำไมไม่เลือกซื้อมา ทำไมไม่ลองกดเช็คนะตั้งแต่ตอนอยู่ในร้านนะคะ คือเขาขายกันราคาแพงมาก แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ใส่กันแบบหลายคนมีดาราใส่ออกในรายการทีวีด้วย คือถ้ามันมีรูปเกี่ยวกับพวกนี้ค่ะ มาประกอบในการขายของเราอ่ะ มันจะทำให้ราคาสินค้าของเรามันขายได้แพงขึ้น เออ คือเขาขายกันทีแบบเป็นร้อยเหรียญหรือร้อยกว่าเหรียญอะไรเงี้ย แล้วลงทุนเพียงแค่ สามสิบห้า เก้าสิบเก้า จอยก็กะคิดว่า เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็คงลด ลดอีกอะไรเงี้ย ผ่านไปอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวมันก็คงลดอีกนะคะ แต่ว่าคือมันไม่ มันไม่รอเลยค่ะ คนอื่นเขาก็ซื้อกันไปหมดแล้ว ออนไลน์ก็ไม่มีแล้ว เดี๋ยวจอยจะต้องรอไปดูคราวหน้าว่าจอยไปที่ร้านนะคะ เขาจะยังมีอยู่ไหม ถ้าเขายังมีอยู่จอยก็จะซื้อมา คือเสียดายมากเลยอะ แล้วยิ่งถ้าเรามีแบบขนาดที่มันเอามา match เข้ากันเป็นกางเกงกับ blazer เอามา match เข้ากันราคาที่เราจะขายได้ บางคนเขาขายสองร้อยกว่าเหรียญเลยอะ เออ เขาขายกันแพงมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะหาเข้าเซ็ตมันหายาก เฉพาะกางเกงอันนี้ราคา หกสิบเก้า เหรียญเนาะ นี่ แนะนำนะ ถ้าใครแบบว่าเนาะ เออบ้านอยู่ใกล้ ช็อปอะไรเงี้ย ลอง ลองไปเลือกดู ลองไปหาดูเผื่อจะหาได้นะคะ ยิ่งแบบถ้ามีไซส์ใหญ่อะ ยิ่งแบบขายได้ง่ายอะ เออ จอยเสียดายว่าทำไมไม่เลือกซื้อมาวันนั้น นะคะ ต่อมาเป็นกางเกงโทนสีเขียว สีนี้เราก็จะขายได้ช่วงหน้าฤดูต่อไปอันนี้นะคะ อันนี้เป็นไซส์เล็ก ไซส์ เอ็กซ์ เอส ก็ยังเอา ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เหรียญนะ เฉพาะกางเกง รู้สึกเขามี blazer ด้วย แต่ว่า blazer จอยมองว่ามันไม่สวยอะค่ะ จอยก็เลยไม่เอา เลยเลือกซื้อสั่งแต่กางเกงมานะคะ อันนี้ตอนแรกอะเขาขาย สิบเก้าเหรียญเก้าสิบเก้า คือมันแพงไปไง จอยก็รอ รอก่อน แล้ว เออ รู้สึกวันพุธมั้งที่จอยสั่งทุกอย่างลดเหลือแบบ สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้า จาก สิบเก้าเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ รีบกดเลย รีบกดเลย แล้วเช้าวันนั้นน่ะ จอย ดันคุยโทรศัพท์ทำธุระอยู่ปกติ หกเจ็ดโมงจอยตื่นแล้ว ตื่นมาเช็คก่อนเลยเพราะว่าเช้าๆจอยคิดว่ามันยังไม่ค่อยมีใครตื่นเราก็รีบตื่นมาให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะแต่จอยทำธุระตอนเช้ามาว่างมาว่างดูออนไลน์ตอนเก้าโมงเช้าอะค่ะ แล้วแบบเสียดายอะมันมีหลายอย่างที่เราอยากจะขายอะค่ะแต่ว่าเรากดไม่ทันอะเรากดไม่ทันคนอื่นคนอื่นเขาเร็วกว่าเราแล้วเราก็พยายามอยากจะกดให้แบบมันจำนวนเยอะที่สุดเพราะว่าการสั่งของจอยรอบนึงอะค่ะมันเต็มที่สั่งได้ห้าสิบตัวเนาะแล้วราคามันจะอยู่ประมาณยี่สิบกว่าเหรียญยี่สิบกว่าเหรียญค่าขนส่งตกประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย บาทแต่ว่าจอยจะได้รับส่วนลดนะคะก็จะเสียค่าขนส่งแบบบางทีแบบเจ็ดเหรียญหรือสิบสี่เหรียญแล้วแต่ที่เขาจะคิดเนาะจอยก็ไม่รู้ว่าเขามีวิธีการคิดยังไงเนาะเราก็อย่างที่บอกพยายามอยากจะสั่งให้ได้มากที่สุดเรามัวแต่รอไงมัวแต่รอให้มันแบบถึงจำนวนของเราไงเวลาจะจ่ายเงินนะมันก็แบบหมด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 นะมีแฟนคลับเขาเขาก็แนะนำจอยมาแล้วแหละแต่ด้วยความเป็นแม่ค้าเราก็อยากทำอะไรให้แบบ เราเราลงทุนให้ได้น้อยที่สุดนะคะก็เลยพลาดพลาดไปเยอะนะคะก็ไม่เป็นไรเอาเท่าที่เอาได้นะคะตัวนี้เป็นโทนสีแดงราคาสี่สิบเก้าเหรียญนะคะจอยคิดว่าโทนสีแดงเนี่ยเดี๋ยวช่วงเอ่อช่วงหน้า winter ช่วงหน้า holiday อ่ะคนจะฮิตสีเขียวสีแดงประมาณนี้นะคะเพราะว่าช่วง holiday ก็คือช่วงคริสต์มาสนั่นเองเนาะแล้วคนก็จะฮิตเป็นลายตารางด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นทรงกางเกง เป็นทรงกางเกงขาตรงนั่นเองต่อมาตัวนี้ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าได้มาตัวหรือสองตัวเป็นผ้าลายอย่างที่บอกแล้วก็เป็นเอวยางยืดจอยชอบขายผ้าลายมากกว่าสีพื้นนะคะพอมีความรู้สึกว่าผ้าลายมันสวยอะมันสวยแล้วมันขายง่ายกว่าสีพื้นนะแต่ว่าอย่างที่เห็นเห็นกันได้มาสีพื้นซะส่วนใหญ่ นะคะได้มาสีพื้นซะส่วนใหญ่เพราะว่าตอนเวลาเราสั่งอะเราคิดว่าเฮ้ยอะไรอะไรที่คิดว่าเราชอบอะไรที่คิดว่าเราขายได้อะไรเงี้ยเราก็ลองเลือกซื้อมาอะไรที่เราไม่เคยขายอะเราลองเปลี่ยนมาขายอย่างอื่นดูบ้างนะคะเพราะว่ามันอาจจะขายดีก็ได้ มันอาจจะขายดีก็ได้ไม่ลองไม่รู้นะคะถ้ามันขายดีก็โชคดีไปถ้ามันขายไม่ดีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสต็อกแล้วถ้าเราอยากจะระบายสต็อกทำไงลดราคาลงมาค่ะลดราคาลงมาหรือว่ารอให้มันถึงช่วงขายของมันแต่มันก็จะขายได้เองเนาะก็วิธีการขายก็ประมาณนี้นะคะวิธีการขายของจอยเนาะอันนี้ราคาหกสิบเก้าเหรียญเป็นทรงสีขาวค่ะทรงกางเกงทรงทำงานผ้าคล้ายๆกางเกงแบบผ้าชีโน่นะคะ ต่อมาอันนี้อันนี้ได้มาตัวเดียวเป็นผ้าหนังอันนี้จะเป็นทรงมินินะคะแบบสั้นแต่ว่าเป็นทรงกระโปรงกางเกงอันนี้ประมาณนี้ตัวนี้สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้าจำได้ ต่อมา อุ้ยวันนี้ได้เยอะนะต่อมาเป็นกล่องที่สามนะคะจอยขอโยนนะเสียงดังหน่อยนะคะ อยากจะให้เห็นข้างนอกจังเลย คือแบบของแบบเยอะมาก เยอะมากเลยนะคะ ของจอยกองเยอะมากเพราะว่าทำงานไม่ทันค่ะ แม่ค้าซื้อเยอะ ซื้อเยอะ ซื้อจนทำงานไม่ทัน นี่เดี๋ยววันนี้ก็มีของมาอีก วันนี้เป็นวันจันทร์เนาะ รู้สึกน่าจะมีของตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยมั้ง แล้วก็หมดแล้วนะคะ แล้วก็หมดแล้วไม่มีแล้วจอยไม่ได้สั่งแล้วนะคะ จะเอาเวลาไปเดินร้าน Goodwill ต่อค่ะ เพราะจอยคิดว่าตอนนี้เขาลดราคากันใช่ป่ะ ในร้าน Goodwill มือสองอะมันสมควรจะต้องแบบมีสินค้ามาบริจาคอะไรเงี้ย เออ นะคะ ก็ต้องไปเลือกซื้อสินค้าแบรนด์อื่นเอามาขายด้วย ก็ไม่ได้ขายเฉพาะแบรนด์ Zara อย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้ที่จอยเลือกซื้อมาเพราะว่ามันลดราคาถูกค่ะ มันลดราคาถูกก็เลยลองดูนะคะ เลยลองดูว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงถ้าเราเลือกซื้อมาอย่างนี้เนาะ ก็ไม่ต้องทำตามจอยนะคะ ไม่ต้องทำตามจอยนะ อันนี้มันเป็นความคิดไอเดียในการทำงานของจอยนะคะเนาะ ต่อมาเป็นกางเกงโทนสีเขียวค่ะ อันนี้เป็นเอวยางยืด เป็นเอวยางยืด ราคาตัวนี้ สี่สิบห้า เหรียญ ขาเป็นประมาณอย่างนี้เนาะ อันนี้น่ารัก อันนี้น่าจะได้มาตัวเดียว นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นงานปักเห็นไหม ตรงเนี้ยคืองานปักหมดเลย กางเกงเอวยางยืด ไม่มีผ้าซับใน เหมาะที่จะใส่ไปทะเลค่ะ กางเกงผ้าบางๆ แบบนี้ สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้า ซื้อมาลายเสือ ลายเสือตอนที่จอยไปเดินเลือกในช็อปอะ เขาจะมีโซนหนึ่งเลยนะ ขายเฉพาะลายเสือ จอยก็เลยคิดไอเดียว่าเฮ้ย ปีนี้ช่วงหน้า fall เขาจะฮิตลายเสือหรือเปล่า ส่วนมากลายเสือเขาจะฮิตกันนะ เวลามา fall season ทีไรอ่ะ เขามักจะฮิตกัน แต่ว่าที่จอยจำได้นะ ฮิตแบบสุดๆเลยอะ ย้อนไปปี สองพันสิบเก้า คือปีนั้นนะ เป็นอะไรที่แบบใครก็ใส่ลายเสือค่ะ แล้วก็จะเป็นเสื้อแบบสไตล์ teddy ขนขนตัวใหญ่ๆนะ เขาก็จะฮิตเป็นโทนสีพื้น แล้วก็ลายเสือ คือฮิตมากๆ ปีนั้น ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ เนาะ ก็ยังไม่เห็นฮิตลายเสือ แต่พอดีอย่างที่บอก พอจอไปในร้านแล้วเขามีโซน ก็เลยคิดว่าเฮ้ย ปีนี้ไม่แน่ อาจจะคิดลายเสือ แล้วเห็นในออนไลน์เขาลดราคาลายเสือค่ะ ซื้อใหญ่เลย อะไรที่เป็นลายเสือก็พยายามเลือกซื้อใหญ่เลยนะคะ แต่ก็เลือกที่เป็นทรงกางเกงอย่างที่บอกว่าราคาถูกนะคะ จอยสามารถเลือกซื้อเอามาขายได้เนาะ ก็เลยเลือกซื้อเป็นกางเกงมา อันนี้ก็จะเป็นผ้าบางๆนะคะ ก็เป็นเอ่อทรงขาตรงนะคะ รู้สึกกางเกงลายเสือจอยได้มา น่าจะเกือบห้าลาย แต่ว่ามีตัวเออมีสองตัวสิ ตัวแรกขาการเย็บขาไม่เท่ากัน อีกตัวหนึ่งอะตะเข็บเขาเย็บไม่ดีนะคะ ก็เลยสองตัวแล้วที่เราจะต้องเอาไปคืนลายเสือนะคะ อันนี้ เอ็กซ์ เอส อะไรที่เป็นสีชมพูนะคะ จอยซื้อเลย ไซส์เล็กก็เอา ไซส์เล็กก็เอา เพราะสีชมพูยังไงก็ขายได้ แต่จริงๆสีชมพูอ่ะ ช่วงที่ขายดีที่สุดนะคะ คือหน้าฤดูใบไม้ผลิหรือว่าช่วงหน้าสปริงนั่นเอง แต่ว่าจอยเลือกซื้อหมดเลย อะไรที่เป็นสีชมพูไม่ว่าจะอยู่ช่วงไหนก็เลือกซื้อหมด ราคาป้ายตัวนี้อยู่ ห้าสิบเก้า เหรียญนะคะ จอยน่าจะขายอยู่ที่ สี่สิบเก้า อันนี้จะเป็นทรงแบบขานี้ ขา ขาตรงนะคะ ต่อมา แล้วเขาก็มีขายผ้านิตด้วย ก็เลยลองเลือกซื้อมา อันนี้คิดว่าจะใส่เอง นี่เวลาใส่มามันจะเป็นทรงเปิดบ่าค่ะ แล้วก็เป็นผ้านิตแขนประมาณนี้ อันนี้ว่าตั้งใจจะเอามาใส่เอง แต่เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าใส่ไม่สวยก็ขายค่ะ ถ้าใส่สวยก็คือเก็บเอาไว้ใส่เอง ต่อมา โอ้ อันนี้เขาแพ็คแยกมาต่างหาก ทำไมต้องแพ็คแยกมาดู โอ้ยน่ารัก น่ารักมาก น่ารักมากๆ อันนี้เป็นผ้านิต แล้วให้ดู ตรงที่แบบมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเหมือนไข่มุกไหมอ่ะ โอ้ ทำดีมาก นี่ค่ะ เป็นแบบตอก ไม่ได้เป็นแบบเย็บ ถ้าสมัยก่อนเนาะ เขาจะเป็นการเย็บได้ พอเย็บได้เนี่ยมันหลุดง่าย แต่รุ่นนี้นะคะ เขาแบบเป็นตอกหมดไปหมดแล้ว เป็นประมาณนี้ อันนี้ถ้าจอยจำไม่ผิดจอยเลือกซื้อมา สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้า ราคาป้ายอยู่ที่ ห้าสิบเก้า เหรียญ แล้วจอยสั่งมาเป็นเซต เออ เผอิญว่าดูเป็นกระโปรงแล้วเราได้แล้ว เราก็ไปดูเป็นเสื้อสเวตเตอร์นะคะ มันมีไซส์เดียวกันพอดี เราก็เลยเลือกสั่งมา ไม่รู้ว่าจะอยู่ในนี้หรือเปล่า ก็คือเลือกสั่งมา คืออะไรที่มันเป็นเซตอะค่ะ จอยจะเอามาจับเข้าคู่ แล้วก็จะตั้งราคาขายนั่นเองนะคะ ก็เลยเลือกซื้อมาที่เป็นเซตเนาะ อันนี้ขอแยกตรงนี้ เออ อันนี้เป็นทรงกางเกงค่ะ จะเป็นเหมือนผ้ายีนนะคะ มีเข็มขัดให้เนาะ อันนี้เป็นไซส์แปด นี่ค่ะ เป็นประมาณนี้ โทนสีเขียวนะคะ จะเห็นได้ว่าเราก็เลือกซื้อสีเขียวมาเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าวันนั้นแหละจอยได้แค่วันเดียว คือวันพุธ ได้แค่นั้น พอหลังจากนั้นก็แทบไม่มีอะไรให้เลือกอีกเลยนะคะ กล่องสุดท้าย โอเค กล่องสุดท้ายแล้วมาดูกัน มาดูกัน โอ้โห หนักเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยสี่กล่องวันนี้จอยได้ของเยอะมากเลยอ่ะ มีตำหนิมั่งยังเนี่ยจอยว่ายังไม่เห็นเนาะ เนาะ เราแกะมาจอยว่าจอยยังไม่เห็นตำหนิก็ขอให้ไม่มีตำหนิละกัน จอยไม่อยากคืนสินค้านะคะ จอยอยากขาย อยากให้แบบมีสินค้าสวยๆในร้านของเราอะ จอยมองว่าเฮ้ยถ้าเรามีสินค้าที่มันน่าสนใจอะ มันจะดึงให้คนมาในร้านของเรานะคะ อย่างที่บอกจะเป็นแม่ค้าขายใน eBay แล้วก็ Poshmark เนาะ แบรนด์ Zara สำหรับจอยนะ ขายใน Poshmark เราจะตั้งราคาได้แพงมากกว่า แต่ว่าจอยขายในราคาเท่ากัน eBay แล้วก็ Poshmark จอยขายราคาเท่ากันเนาะ โอเค มากล่องสุดท้าย อันนี้ อันนี้เป็นกางเกงเอวยืดนะคะ จอยเพิ่งจะมารู้จักวิธีการเรียกชื่อกางเกงเอวที่แบบเป็นกางเกงเอวยืดแบบเนี้ยว่าเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวจอยขึ้นคำ keyword ให้นะคะ ก็คือ rustic นั่นเองนะคะ แต่ก่อนนะจอยจะชอบเรียกแบบว่า เออเรียกชื่อเต็มเลย เรียกชื่อเต็มเลยนะคะ แล้วเพิ่งจะมารู้คำเนาะ ก็ถ้าใครจะขายกางเกงที่เป็นเอวยางยืดแบบนี้เนาะ ข้างหน้ามันจะเป็นเรียบๆอะค่ะ แล้วข้างหลังจะเป็นเอวยืดอะ เอาคำ keyword เนี้ยไปใช้เอาไปใส่ในคำ title แล้วก็ description ด้วยนะคะ มันจะได้ช่วยให้เราขายได้เร็วขึ้นเนาะ นี่อันนี้เป็นทรงขาตรงนะคะ ราคา สี่สิบเก้า เหรียญตัวนี้ สีเขียวอีกแล้ว แต่อันนี้เป็นกระโปรง อ๋อ นี่ค่ะ เป็นกระโปรงแบบว่าแม็กซี่นะคะ แล้วก็ข้างหน้ามีเปิดแบบนี้นะคะ โอเค ต่อมา อันนี้ อันนี้เป็นกระโปรงผ้าหนิด นี่ค่ะ เป็นกระโปรงผ้าหนิด จอยน่าจะขายประมาณ สามสิบห้า หรือ สามสิบเก้า นะคะ ราคาป้ายอยู่ที่ สี่สิบเก้า เหรียญ น่าจะขาย สามสิบเก้า ประมาณนี้ เพราะว่าราคาอย่าลืมนะ ลูกค้าเขาจะต้องต่อราคาอีกนะคะ แล้วถ้าเราขายเราจะต้องโดนเสียค่า fee ใน Poshmark เราโดนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ eBay เราโดนประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ราคาก็ค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ว่าถ้าเราขายใน eBay เนี่ย จอยเสียค่าเปิดร้านเนาะ เดือนหนึ่งจอยเสียประมาณ หกสิบ เหรียญนะ แต่ว่าใน Poshmark อะค่ะ ฟรีไม่เสียเนาะ อันนี้ก็นี่ค่ะ จะเป็นเหมือนแบบผ้าขนขนตัวนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า เหรียญค่ะ เหมาะที่จะขายแบบช่วงหน้าหนาว จอยเลือกซื้อมาเพราะว่ากะที่อยากจะลองขายหน้าหนาวปกติอะจอยไม่ค่อยขายผ้าหนิด เพราะว่าค่าน้ำหนักเวลาจัดส่งอะค่ะ ถ้าเราขายใน eBay อะ ค่าน้ำหนักค่อนข้างแพง ถ้าเราขายใน Poshmark เนี่ย คือมันราคาเดียวไม่เกิน ห้า พาวอะค่ะ ก็ราคาเดียวอยู่ประมาณ เก้า เหรียญลูกค้าเป็นคนจ่าย ปกติจอยไม่ค่อยขายผ้าหนิด เพราะอย่างที่บอกมันราคาแพง แต่ว่าชอบเลือกขายอะไรที่แบบเป็นผ้าบาง เป็นผ้าซาตินซะส่วนใหญ่ อย่างที่บอกว่าเฮ้ยพยายามอยากจะลองขายอย่างอื่นที่เราไม่เคยขาย เพราะว่าถ้าเราไม่ลองขายเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ ว่าเราจะขายได้ไหม แต่ถ้าเราขายได้เราก็มีไอเดียแล้วว่าเฮ้ย อ๋อเสื้อผ้าสไตล์นี้มันขายได้ เวลาคราวหน้าเราไปเลือกซื้อสินค้าค่ะ เราจะได้ซื้อเอากลับมาขายอีกนั่นเองเนาะ อ่ะ ต่อมาเป็นผ้าลายค่ะ อันนี้ได้ตัวเดียว ได้มาตัวเดียวน่ารักมาก เขามี blazer ด้วยนะ จอยจำไม่ได้ว่าจอยกดทันหรือเปล่า จอยสั่ง blazer ด้วยนะ เพราะว่าเจอ รอดูแล้วกัน ถ้าคราวหน้าเปิดกล่องแล้วเห็นก็คือได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็คืออดไปนะคะ อดไป อันนี้เป็นทรงสีเขียวอีกแล้ว โชคดีว่าได้สีเขียวมาหลายตัวหน่อยนี่ อ่ะ เป็นประมาณนี้แล้วก็นี่ค่ะ ขา อันนี้น่ารัก อันนี้รูปสวยเลยแหละ อันนี้เป็นแบบว่าแม็กซี่นะคะ เป็นกระโปรงแล้วเวลาใส่อ่ะ คือมันแหวก แหวกทรงสูงอย่างนี้เลยค่ะ เป็นแม็กซี่สีดำนะคะ ทรงกระโปรงเนาะ โอเค อีกไม่กี่ตัวหมดแล้วค่ะ อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็นผ้านิต ผ้านิตผ้าไหมพรมยืดๆนะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นเนี่ยค่ะ สแกลลอป แล้วก็เป็นสีขาวตัดกัน ไซส์ S ราคา สามสิบห้า ก็ขาย สามสิบห้า นี่แหละ ตัวสุดท้ายแล้วหมดแล้ว รู้สึกว่ารุ่นเนี้ย จอยเคยแกะสีดำให้ดูไปแล้ว สีดำหมายถึงว่าจอยเคยได้เป็นสีดำผ้ายีนมาแล้วนะคะ แล้วอันเนี้ยจอยสั่งเป็นสีขาวมา ไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์ สิบสอง นี่ค่ะ ได้สีขาวมา อีกตัวหนึ่งนี่ลองดูนะคะ ปกติอะถามว่าผ้ายีนขายดีไหม ปีที่แล้วจอยตั้งราคาถูกไงคะ พอตั้งราคาถูกมันก็ขายได้ แต่พอเรามาตั้งราคาที่มันใกล้เคียงกันเนี่ย มันก็เลยยังขายไม่ค่อยได้นะคะ ถ้าแบบเป็นกางเกงทรงผ้าผ้าขายดีมากกว่าผ้ายีน ถ้าสำหรับจอยเนาะ อ่ะโอเค จบหมดแล้วสินค้าที่จอยได้มานะคะ ก็อย่างที่บอกคลิปนี้เป็นการเปิดกล่องนะคะ เป็นการเปิดกล่องแบรนด์ Zara รู้สึกน่าจะเป็นคลิปที่สี่แล้ว ถ้าใครเพิ่งเข้ามาติดตามจอยนะคะ แนะนำให้ย้อนกลับไปดูได้นะคะ จอยมีลงติดๆกันเลยนะคะ ก็ลองย้อนไปดูว่าจอยเลือกซื้ออะไรเอามาขายอย่างที่บอกสินค้าที่เห็นเนี่ย แล้วก็สินค้าที่กำลังจะตามมานะคะ จอยจ่ายเงินไปทั้งหมดประมาณ เก้าหมื่น บาทนะคะ ในการลงทุนเลือกซื้อแบรนด์ Zara เอามาขายในร้านของจอยเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้จอยเคยขายได้แล้ว แล้วจอยคิดว่าเออแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่คนเขานิยมกันนะคะ จอยคิดว่าจอยสามารถซื้อแล้วเอามาทำกำไรได้ แต่ก็ไม่ใช่สินค้าทุกอย่างที่จอยเลือกซื้อมาแล้วมันจะขายได้ทั้งหมด ถ้ามันขายได้หมดก็ดีสิคะ ก็มารอดูกันแล้วกันว่าเมื่อไหร่จอยจะขายได้ เพราะว่าเวลาที่จอยขายสินค้าได้แล้วอะค่ะ เดี๋ยวจอยจะมารีวิวแชร์ให้ดูว่าจอยสิน เอ่อ ขายสินค้าอะไรไปได้บ้าง โอเค ยังไงคลิปนี้นะคะ จอยไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ